สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอาหารขายมาทำอาหารทานกันค่ะ กับครัวสร้างอาชีพ by ชมดาว วันนี้มาทำเมนู ต้มแซ่บขาหมูค่ะ ก่อนอื่นเรามาเตรียม ต้มขาหมูไว้ก่อนค่ะ เราจะต้มขาหมูก่อน ประมาณ 30 นาทีค่ะ เราจะต้ม 3 ชิ้นค่ะ ใส่ขาหมูลงไปเลยค่ะ ต้ม 30 นาทีก่อนแล้วเราค่อยมาหั่น ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือหยุบหนึ่ง ตะไคร้ค่ะ ขาหมูที่เราต้มค่ะ ต้มประมาณ 30 นาทีค่ะ 30 นาทีกำลังดีค่ะ เปื่อยพอดีค่ะ 20-30 นาทีประมาณนี้ค่ะ เราจะมาหั่นเป็นชิ้นๆไว้ สำหรับต้มค่ะ เป็นชิ้นๆ มาหั่นเลยค่ะ หั่นตรงคากิก่อนนะ นี่ค่ะ เป็นชิ้นค่ะ เลาะกระดูกออกให้หมด 20-30 นาทีกำลังดีค่ะ ถ้านานกว่านี้มันเปื่อยเกินไปมันก็ไม่อร่อยเนาะ นี่ค่ะ เลาะกระดูกออกมาแบบนี้ค่ะ ในกระดูกเอาออกให้หมด นี่ค่ะ เป็นชิ้นแบบนี้ เราก็ตัดให้พอดีคำแบบนี้ค่ะ หมู 3 ชิ้น ซื้อมา 50 บาทจากโลตัส แกะออกให้หมด แกะออก ทำเป็นชิ้นพอดีต้ม ตัดเป็นชิ้น ขนาดนี้ เอากระดูกติดไปบ้าง ตรงนี้ตรงหัวเข่า คากิกับหัวเข่า ส่วน สองส่วนนี้อร่อย นี่ค่ะ ตรงนี้เนื้อ แล้วก็ตัด แล้วก็เป็นชิ้น ประมาณนี้ค่ะ กำลังสวย เครื่องต้มเราก็มี ข่า ค่ะตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ หอมแดง มะเขือเทศ พริกสดเนาะ ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ มะนาว ต้นหอมผักชีไว้โรยหน้า พริก คั่วค่ะ พริกแห้งคั่วเรียบร้อย เอาไว้โรยหน้าค่ะ เรามาต้มกันเลยค่ะ น้ำต้มเราจะตวงเอาแบบนี้เลยค่ะ เราจะเสิร์ฟหม้อนี้เราก็ตวงเอาเลยค่ะ น้ำต้มประมาณนี้ เวลาเสิร์ฟต้มออกมาจะได้พอดีเป๊ะเลยค่ะ เทลงไปเลย เร่งไฟขึ้นหน่อย ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ หอมแดง มะเขือเทศ ปรุงรสค่ะ ใส่ รสดี ประมาณเกือบช้อนหนึ่ง น้ำตาล ช้อนหนึ่งค่ะ น้ำปลา ใส่น้ำปลาด้วย น้ำปลาค่ะ ใส่ไปให้หมด ใส่พริกไทย พริกไทยป่นลงไปค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ ที่เรา แช่ไว้เมื่อกี้ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะทำน้ำใสๆเนาะไม่ต้องใส่พริกเผาหรือใครจะใส่ก็ได้ค่ะพริกเผา เอาน้ำมะขามเปียกให้หมด โอเคเลยค่ะ หมูเราแบ่งมาประมาณนี้ค่ะถ้วยหนึ่งถ้วย ประมาณนี้ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ต้มสักพักหนึ่ง โอเคค่ะ ขาหมูของเราก็สุกเรียบร้อย จัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ปิดเตาเลยค่ะ โอเคค่ะ ตัก ใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ หม้อไฟนะเราจะเสิร์ฟในหม้อไฟแล้วก็ตักใส่เลยค่ะ ตักใส่ให้หมดค่ะ เทลงไปเลย น้ำที่เราตวงกับหม้อเสิร์ฟ มันจะพอดีเป๊ะเลยค่ะ เห็นไหมคะ พอดีเป๊ะ โอเคเลย เราจะบีบมะนาวเมื่อกี้ใส่น้ำมะขามเปียกไป เกือบพอดีแล้วค่ะบีบมะนาวไปซีกนึงก็พอ โอเค โดยต้นหอมผักชีค่ะ ต้นหอมผักชีลงไป พริก คั่วค่ะ พริกแห้งคั่ว เด็ดนิดนึง ใส่ลงไปเลยค่ะ เด็ดนิดนึง โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต้มแซ่บขาหมู เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจด้วยค่ะ